วิดีโอนี้เนี่ยครับผมจะมาสอนวิธีการตั้งค่าภาษา ใน Chrome Flex นะครับผม วิธีการตั้งค่าภาษาเนี่ย ก็กดมาด้านล่างนะครับผมกดมาด้านล่างกดรูปเฟืองนะครับมุมนี้นะฮะ ใครดูไม่ทันดูนะฮะ กดมาด้านล่างนะครับผมแล้วก็กดที่รูปเฟืองวิธีป้อนข้อมูลนะครับจะขึ้นมานะครับผมตรงนี้ นี่ โอเค อาจจะไม่ชัดนะขออภัย นี่นะฮะ ผมได้เข้ามาเปิดเป็นภาษาไทยนะ นี่ฮะอันดับแรกเนี่ยมันจะมีเป็นภาษาสหรัฐนะครับก็คือเราจะเรียกไว้ตอน ติดตั้ง Windows แล้วนะครับผมไม่ใช่ติดตั้ง Windows ติดตั้ง Chrome Flex นะครับ เราจะมาเพิ่มในนี้ได้เลยนะครับโดยที่ไม่ต้องดาวน์โหลดอินเทอร์เน็ตนะสมมุติว่าผมจะเพิ่มเป็นภาษาจีนนะครับ กวางตุ้งก็ได้จีนอะไร จีนอะไรดีจีน จีนควิกก็ได้นะครับผมแล้วก็กดเพิ่มเข้าไป ก็ นี่นะฮะเราไม่สามารถที่จะเปลี่ยนนะครับผม อันนี้ได้นะครับผม นี่นะฮะมันไม่สามารถตั้งเป็นตัวหนอนได้นะเราต้องมากดแป้นพิมพ์เองนะครับผม เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าเขาจะเปลี่ยนยังไง นี่นะฮะ ไว้ เดี๋ยวผมจะกดเขาบอกว่าให้กด Ctrl Space นะCtrl Space นะครับสองปุ่มนี้ สหรัฐกับไทยนะครับผม Ctrl Space นะครับ ถ้าใช้จีนเนี่ย Ctrl Shift Space จะใช้3ปุ่มเลยนะครับผม ก็ เราไม่สามารถตั้งเป็นตัวหนอนได้นะครับแบบในคอมพิวเตอร์นะ ก็จะใช้ปุ่มลัดแบบนี้นะครับ ลองตั้งเพิ่มล่ะ เอาเป็นภาษาอะไรดี เป็นภาษารัสเซียแล้วกันรัสเซียมาแรงนะครับผมช่วงนี้ เพิ่มเข้ามาแล้วนะ รัสเซียพิมพ์โดยเกตมณีแล้วก็รัสเซียควิกจีนนะครับผม ก็มันจะมีอยู่แค่3ปุ่มนี้นะครับที่ใช้เป็นคีย์ลัดนะ เดี๋ยวผมจะลองเปลี่ยนให้ดูนะครับ ตอนนี้ผมกดControl Space นะครับ มันก็จะเปลี่ยนได้2อันแต่ถ้า Control Shift Space ล่ะ มันสามารถเปลี่ยนได้หมดเลยนะครับผม แล้วที่เราเอาเข้ามาเนี่ยก็สามารถลบได้นะ มันเข้ามาเยอะเกินนะครับ เดิมๆเนี่ยเขาก็ใช้แค่สองภาษานะ อังกฤษกับไทยนะครับผม ไทยเกตมณีนะครับ เนี่ยก็ Control Space ไปนะครับ ก็ใช้อยู่แค่2ปุ่มนะครับ คลิปนี้เนี่ยก็เพียงเท่านี้นะ ในการตั้งค่าแป้นพิมพ์ใน Chrome Flex นะครับผม ก็ถ้าชื่นชอบผลงานของผมเนี่ยก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ สวัสดีครับ